สวัสดี วันว่างๆของผมนะครับ จริงก็ไม่ค่อยอยากว่างเท่าไหร่หรอกคือว่างก็คือแม่งไม่มีลูกค้าใช่ไหม <laughs> ก็ไม่มีเงิน <laughs> วันนี้เราก็ทำการเปลี่ยนล้อนะครับรถกระบะนะครับรถประจำตำแหน่งของผมเองนะครับ ก็เป็นรถตู้ทึบนะครับหลังคาสูง บรรทุกได้สารพัดนะครับเป็นรถที่ทำเงินให้กับผม นะครับทำให้มีทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ที่เห็นชีวิตผมหรูหราสวยหรูนี่เป็นที่ เบื้องหลังมันก็มากับความยากลำบากความเหนื่อยนะ อันนี้มันใช้มาก็หลายหมื่นโลแล้วนะ ผมก็เลยทำการเปลี่ยน อันนี้ว่ามี เพื่อนผมเขาขายให้ก็ไม่แพงเป็นรถเป็นยางพร้อมล้อเลยนะพร้อมล้อแม็กเลย ถอดจากป้ายแดงนะครับ นี่ใหม่ๆเลยใช่ไหมปี 2020 นะครับสัปดาห์ที่ 44 นะครับ ไซส์ก็ 215 70 16 นะครับก็ใหญ่กว่าเดิม 1 นิ้วนะครับ หน้ากว้างขึ้นเพราะไซส์เดิมมัน 195 นะครับ ไซส์กระทะล้อมัน 195 นะครับขอบ 15 นี่ขอบก็เริ่มแตกลายงาแล้ว นะเริ่มแตกลายงาแล้วก็ไม่ควรใช้แล้วนะครับ ที่สุดของแจ้แล้ว <laughs> อันนี้เราก็ทำการเปลี่ยนนะครับ อันนี้ว่าข้างหน้าเนี่ยมันเป็นล้อปีใหม่ใช่ไหมรถผมมันเป็นโมเดล เมื่อ 3 ปีที่แล้ว มันก็ต้องทำการใส่อะแดปเตอร์ spacer ตัวนี้เพิ่มเข้าไป เพื่อให้มันยื่นออกมานะครับ เหตุผลที่ต้องใส่เพราะว่า บ่าเดิมมันแคบ ถ้าเราใส่ล้อแม็กเข้าไปถึงมันก็จะค้ำถูก นะครับแต่ประเด็นที่เราจะพูดให้ฟังในวันนี้คือ น็อตพวกนี้มันจะต้องไขด้วยประแจ torque นะครับไขให้มันถูกต้องนะครับ ถูกต้องอย่าง เนี่ยเวลาเราใส่ spacer เข้าไปเราก็ใส่น็อตเดิมใส่ตรงนี้นะแล้วก็ใส่น็อตอันใหม่ น็อตอันใหม่ ของล้อเนี่ย ใส่เข้ากับตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ ตามคู่มือนะครับคู่มือของ Isuzu นะครับทุกคนมีนะครับ ทุกคนมีเปิดดูนั่งนะครับเปิดดูบ้าง การไขล้อเห็นไหมฮะเขาจะบอกเราว่า ให้ไขที่120 นิวตันเมตรนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราใส่เสร็จปุ๊บนี่รถก็จะสูงขึ้นอีกนิดนึงนะครับ ก็ได้ความหล่อมากขึ้นจากเดิมเป็นกระทะเหล็กนะฮะแล้วก็จะเป็นล้อแม็กของ Isuzu ปีใหม่โมเดล 2020 ไปเลยนะครับ แต่ถ้ารถที่บรรทุกเยอะๆไม่ค่อยแนะนำให้ใส่นะครับ เพราะว่าล้อแม็กล้ออลลอยมันจะ รับน้ำหนักได้ไม่ดีนะครับไม่ดีเท่ากระทะเหล็กนะครับ เพราะรถที่บรรทุกหนักมากๆนี่ก็จะใช้เป็นล้อแบบยางผ้าใบนะฮะล้อ14กระทะผ่ากว้างๆอะไรเงี้ย ก็ช่วยรับน้ำหนักได้ดีขึ้นอันนี้เราทำล้อหน้านะครับ ทำล้อหน้าจะเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราที่เหลือเราก็ไปทำต่อนะครับ ครับหลังจากที่เราติดตั้งล้อ เข้าไปครบทั้ง4ล้อแล้วนะครับ ทำให้รถก็มีความสูงเพิ่มขึ้นนะครับโดยรวมก็ประมาณ2เซน3เซนนะครับ เพราะว่า ขนาดล้อที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็ซีรีส์ยางที่มากขึ้นนะครับ อันนี้เราก็จะมาถึงช่วงของการที่เราจะต้องมาไขเช็ค torque กันนะครับ เช็ค torque ตัวนี้ก็จะเป็นค่ามาตรฐานของโรงงานนะครับของล้อ Isuzu นะครับว่าจะต้องไขไม่เกิน120 นิวตันนะครับ แล้วก็ทำการแปลงค่าให้มา เป็น นิ้วปอนด์นะครับซึ่งเป็นประแจ ของ US ประแจ US ก็จะเป็นค่านิ้วปอนด์ของ Snap on นะครับ ก็จะ ต้องมาแปลงค่านิดหนึ่งไม่งั้นก็มันจะไม่ได้มีค่านิวตันให้เราไขนะครับ ตัวนี้ก็ 120 นิวตันนะครับก็ประมาณ 1,044 นิ้วปอนด์นะครับ แล้วก็ไขทำการไขเช็ค torque ดูนะครับกึกกึกอย่างนี้คือ ได้ละค่ามาตรฐาน ของน็อตเขานะครับ ได้แล้วนะครับ เราไขตัวนี้เสร็จแล้วก็มาไขตัวนี้นะครับไขในแนวทะแยงนะครับ เห็นไหมฮะไขเสร็จแล้วก็ต้องไขในแนวทะแยงตัวตรงข้ามของเขานะครับ อย่างนี้นะครับ เสร็จปุ๊บเราก็มาไขเช็คอีกทีหนึ่งนะครับ ตามเข็มนาฬิกานะครับ เผื่อลืมตัวไหนนะครับแต่ถ้าเราไขทะแยงอย่างเงี้ยมันก็เป็นการเช็คไปในตัวอยู่แล้วนะครับ มันก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับว่าไขยังไงไม่ให้ตกหล่นนะครับว่าเราจะลืมตัวไหนไหม นะครับ แล้วก็ไขอย่างนี้ครับทั้ง4ล้อเลยนะครับ ทั้ง4ล้อเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นรถส่งของรถสปาร์คที่หล่อมาก <laughs> เพราะว่ามีล้อแม็กของตัว ของตัว space cap นะครับ เอาตัว space cap มา ติดตั้งเข้าไป พร้อมกับยางที่มีขนาด ใหญ่ขึ้นนะฮะหน้ากว้างมากขึ้นเกาะถนนดีขึ้นนะครับ แต่ว่าข้อเสียมันก็มีมาเช่นกัน คือมันจะกินน้ำมันมากขึ้น <laughs> เพราะว่า ผิวสัมผัสยางมันกว้างมากขึ้นนะครับ นะฮะเราไขเสร็จแล้วแล้วก็ไขตามเข็มนาฬิกาอีกทีหนึ่ง นะครับ ก็ไขอย่างนี้นะฮะทั้ง4ล้อ นะครับมาที่ข้างนู้นผมไขเสร็จหมดละ ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับในการติดตั้งล้อแล้วก็ ไขเช็คนะครับ ให้ดีก็เข้าศูนย์บริการนะครับ นะเป็นถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรเงี้ยแต่ถ้าเช็ครอบเล็กก็เป็นถ่ายน้ำมันเครื่องก็ไปตาม Quick Service ทั่วๆไปนะครับร้านที่มีมาตรฐานอะไรเงี้ย ถ้าอยู่ย่านรังสิตก็ใช้ Liqui Moly ก็มาหาผมนะครับมีทุกความต้องการนะครับที่ต้องใช้นะครับเนี่ยก็มีน้ำมันเครื่องของดีเซลนะฮะ โอ้ยซูมเยอะ นะฮะของดีเซล นะครับแอบขายของนิดนึง ถ้าเป็นพวกรถเก๋งอะไรงี้มีตัวสีเขียวนะครับโมลีเจนเนี่ยก็มีแถมเสื้อด้วยนะฮะสนใจก็แวะมานะครับน้ำมันรถดีเซลมีกรองของแท้นะครับ สารพัดรุ่นนะครับตัวปีเก่าๆปีลึกนี่ก็แวะมาได้นะครับ Hilux 2L 3L อะไรอย่างงี้ก็มีนะครับ มิตซูสตาด้าปีเก่าๆเนี่ย2000เนี่ยมีนะครับไทเกอร์ D4D มานะครับปีใหม่ก็มีนะครับ ฝากไว้นะครับเช็ครถให้พร้อมนะครับ ขับด้วยความมั่นใจเดินทางปลอดภัย สวัสดีครับ